นักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาภาษาอังกฤษและก็เทคโนโลยีการศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาไปศึกษาดูงานภาษาอังกฤษและเทคโนโลยีการศึกษาตามศาสตร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ที่ศูนย์บริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดภูเก็ตหรือว่า NBT ภูเก็ตนั่นเองค่ะ นายเจนวิทย์เทพละอองนายช่างไฟฟ้าอาวุโสหัวหน้าฝ่ายช่างเทคนิคพร้อมด้วยนายธเนศงานสถิตหัวหน้าฝ่ายรายการนางสาวกัญญาณัฐนาครัตน์หัวหน้าฝ่ายข่าวและเจ้าหน้าที่ส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดภูเก็ตก็ให้การต้อนรับคณะอาจารย์และนักศึกษาชั้นปีที่สี่หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาอังกฤษและเทคโนโลยีการศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาจำนวน สามสิบ คนในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงานภาษาอังกฤษและเทคโนโลยีการศึกษาตามศาสตร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดอื่นๆซึ่งเป็นการเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์สร้างความเข้าใจรวมกันให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และพัฒนาทักษะทางวิชาชีพให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและก็เตรียมความพร้อมสู่การทำงานในอนาคตด้วยค่ะ
ครับโดยนักศึกษาในกระบวนการผลิตสื่อนะครับเทคโนโลยีที่ใช้ในการออกอากาศของโทรทัศน์นะครับการผลิตข่าวรายการโทรทัศน์นะครับสปอร์ตและการปฏิบัติการควบคุมออกอากาศนะครับเจ้าหน้าที่ก็บรรยายความรู้นะนะครับส่วนกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดภูเก็ตนะครับพร้อมทั้งเยี่ยมชมหน่วยงานเพื่อสร้างแรงบันดาลใจสร้างประสบการณ์ของน้องๆนะครับภูเก็ตกับเรานี่ก็ถือว่าออกอากาศช่องเดียวกันนะ
อืมค่ะ
เพียงแต่เป็นห้วงเวลาในการผลิตนั่นเองครับ
ค่ะ